ตาลปีพ.ศ. อะไรเพื่อนๆเหรียญปาดตาลนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2486นี่นะเหรียญลือลั่นอันขึ้นชื่อนะฮะของหลวงพ่อคงนะฮะ เหรียญปาดตาลนะ เห็นไหมดูกันก่อนนะฮะหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมที่ระลึกนะเราดูกันรอบๆนิดนึงก่อนเดี๋ยวซูมให้ดูนะไปกันเร็วนิดนึงนะเห็นไหมฮะจริงๆอ่ะถ้าพี่เพื่อนดูธรรมชาติออกนะแค่เห็นโลหะก็รู้แล้วว่าโลหะนั้นเป็นโลหะอะไรเนาะ แต่ก็โดนปลูกฝังกันมาไงพี่เพื่อนโดนปลูกฝังแล้วไหมไอ้เรื่องขอบเนี่ยโดนปลูกฝังกันเรื่องขอบมาเยอะมานานไงนะฮะ โดนปลูกฝังไม่พอเอาตำราเก๊อีกนะฮะพระเก๊ไม่พอตำราเก๊อีกไอ้คนมันก็ไปกันตามหมดไงนะฮะเราไม่ได้เน้นเรื่องธรรมชาติไงเวลาสอนพี่เพื่อนสอนอะไรก็รู้ไหม สอนอะไรกันก็ไม่รู้นะไอ้ที่เขาไม่สอนกันนะเนี่ยพี่มาดูนะ เห็นไหม พี่เพื่อนท่านใดถ้าผมไม่ได้ทักทายนะอ่านไม่ทันก็ขอโทษขออภัยกันนะฮะพอดีจะไล่เหรียญให้นะ เดี๋ยววันต่อไปเราก็ค่อยมาไล่องค์อื่นกันเนาะเพื่อที่จะลงใน TikTok ให้ได้ไงถ้ามันเกินชั่วโมงมันลงไม่ได้เนาะเดี๋ยวเรามาซูมดูกันนี่นะ เหรียญหลวงพ่อคงนะปาดตาลนะปาดตาลนะนะฮะ ปึ๊บอ้าว ไม่ต้องใกล้มากนะเพราะเดี๋ยวยิงขึ้นจอเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญนี้ยิงขึ้นจอให้ ให้ดูใกล้ๆกัน ใกล้ก็ไม่ได้พี่เพื่อนนะฮะ ไม่ได้ดังใจเลย นี่นะ ดูอะไรดูการเสื่อมของโลหะ แล้วอะไรต่อพี่เพื่อนดูนี่นะ เห็นไหมเนี่ยเห็นแขนไหมเนี่ยข้างแขนข้างอะไรเนี่ย เป็นอะไรเป็นตามดไงนะฮะเนี่ย นี่นะ เป็นโลหะหล่อเท่านั้นนะฮะ พระที่โผล่มาให้พี่เพื่อนดูเนี่ยนะฮะ พระทุกคนก็สอนอะไรปั๊ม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 อะไรของเขานั่นแหละนะ พระเหล็กรีดแผ่นแล้วมาปั๊มนะฮะผมไม่เก็บแล้วผมไม่เช่านะฮะ ถ้าเป็นโลหะหล่อ คุณจะบอกว่าพระปั๊มก็ช่างนะก็ผมยิงขึ้นจอแล้วเป็นโลหะหล่อแค่นั้นแหละผมเช่าซื้อนะ ผมไม่ได้สนหรอกนะฮะ แต่ถ้าเป็นโลหะรีดปั๊มเหมือนแบบอยู่ตรงไหนอะแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะ